ถนนทรุดตัวหน้าโรงพยาบาลวชิรพยาบาลขยายวงกว้าง เจ้าหน้าที่สั่งอพยพผู้ป่วยและชาวบ้าน เวลา 06 นาฬิกา 30 นาที ศูนย์วิทยุพระราม 199 รายงานเหตุถนนทรุดตัวบริเวณหน้าโรงพยาบาลวชิรพยาบาลเขตดุสิต ขณะนี้เหตุการณ์ยังขยายวงกว้าง แต่เบื้องต้นยังไม่มีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิต จากการตรวจสอบพบว่าถนนทรุดใกล้กับอาคารโรงพยาบาล ทำให้เสาไฟฟ้าสองต้น และรถยกของ สน.สามเสนตกลงไปในหลุมนั้น เจ้าหน้าที่การไฟฟ้านครหลวงเข้าดำเนินการแล้ว พร้อมเคลื่อนย้ายผู้ป่วยและประชาชนบริเวณใกล้เคียงเพื่อความปลอดภัย ล่าสุดเวลา 7 นาฬิกา 50 นาที ประกาศอพยพผู้พักอาศัยในแฟลตใกล้เคียง ด้านผู้ว่ากทม. นายชัชชาติ สิทธิพันธุ์ พร้อมรองผู้ว่า ผอ.เขตดุสิต และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตรวจสอบและประเมินสถานการณ์ร่วมกับ สน.สามเสน การประปานครหลวง การไฟฟ้านครหลวง และผู้รับเหมาก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วง ขณะนี้ปิดการจราจรแยกวชิรพยาบาล แยกซังฮี้ และบริเวณใกล้เคียงโดยรอบ เนื่องจากเหตุผิวจราจรทรุดตัว ส่งผลกระทบต่อระบบสาธารณูปโภคโดยรอบ และอาจเป็นอันตรายต่อผู้สัญจรใกล้เคียง